ให้เลขาพิมพ์หัวข้อทั้งหมดที่เราจะเข้าประชุมเราจะส่งตัวแทนเข้าประชุมกับท่าน
วัดประชาสัมพันธ์ของตำรวจท่องเที่ยว วันนี้ก็ดีใจมากที่ทุกคนมาเยี่ยมเยียนตำรวจเนาะที่เราจะมาปรึกษามาเสนอนะครับ แล้วของผมก็มีอีกอันนึงก็คือที่แบบ เชิญทุกคนน่ะอยากให้เป็นอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว เมื่อกี้ผมมี เจ้าที่ที่กรอกชื่อกับเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวยังไงก็ขอตรงนี้ไว้ด้วย ผมอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ เราจะได้ช่วยกันทำงานให้เดี๋ยวสักครู่คงไม่เกินอีก5 นาที ผมจะเชิญท่านรองผู้การมาพบกับทุกท่าน ครับ แล้วใครเป็นตัวแทนของไกด์บ้างครับ
โอกาสมีอะไร มีอะไรจะแก้ไข ก็ขอเชิญ ตัวแทนนะครับเชิญ
ครับก่อนอื่นนะครับกับผมอาจารย์ไพจิตร จิรนันท์กุลนะครับเป็น <laughs> วันนี้เป็นโรคประจำตัวนะครับ ข้อแรกนะครับ พี่น้องไกด์ของเราเนี่ยที่มีบัตรไกด์แล้วก็เป็นคนไทยแท้ถูกต้องเนี่ยประมาณ250 90แล้วนะครับที่เป็นคนเถื่อน ส่วนใหญ่มาจากสัญชาติจีนและผู้ประกอบการบางแห่งไม่ใช่ทั้งหมดครับจีนไม่ยอมใช้ไกด์ที่ถูกต้องจากพวกเราแล้วใช้แต่คนต่างด้าวมาทำหน้าที่แทนพวกเราแล้วทำร้ายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนยอมรับไม่ได้ตามข่าวต่างๆที่ท่านพบนะครับจะมาขอคำปรึกษาท่านว่า ในฐานะของท่าน